คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะก็ประสบความสำเร็จในการปลูกถ่ายหัวใจรายแรกของภูมิภาคค่ะ โดยโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะได้ทำการผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจรายแรกของโรงพยาบาล ซึ่งถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ในการผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจครั้งแรกในภูมิภาคของประเทศไทย ด้านรองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงมนทิราตันธนุชหัวหน้าศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะบอกว่าโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะมีความพยายามและก็ตั้งใจในการจัดตั้งศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องรับการปลูกถ่ายอวัยวะ ซึ่งเป็นทางเลือกสุดท้ายในการรักษา โดยปกติหากต้องปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยจะต้องขึ้นไปผ่าตัดในโรงพยาบาลที่กรุงเทพ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องปลูกถ่ายหัวใจ ดังนั้นโรงพยาบาลสงขลานครินทร์จึงมีความพยายามในการพัฒนาความเชี่ยวชาญของทีมแพทย์ และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง จนได้รับการรับรองเป็นศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย เพื่อปลูกถ่ายหัวใจเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ทางโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลในระดับภูมิภาค ได้ทำการปลูกถ่ายหัวใจให้กับผู้ป่วยโรคหัวใจล้มเหลว ซึ่งไม่สามารถรับการรักษาด้วยแนวทางอื่นได้ นอกจากการปลูกถ่ายหัวใจ ณ ศูนย์ผ่าตัดหัวใจ เก้าสิบเก้า ปีรัฐบุรุษ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ โดยในการผ่าตัดครั้งนี้นะคะก็มีทีมศัลยแพทย์นำโดยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวิทย์จิติถาวร ซึ่งเป็นทีมวิสัญญีแพทย์ รวมไปถึงรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรัตน์วสินวงศ์ แล้วก็ยังมีทีมเทคโนโลยีหัวใจและทรวงอก ทีมพยาบาลและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง และยังรับความร่วมมือจากทีมแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มาเป็นพี่เลี้ยงในการผ่าตัดครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งการผ่าตัดครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงศักยภาพทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังสะท้อนถึงความร่วมมือและก็การสนับสนุนจากทุกภาคส่วนในความตั้งใจช่วยเหลือผู้ป่วย นอกจากนี้ก็ยังเป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจของคนไทยในการบริจาคอวัยวะเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อีกด้วย สำหรับการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะในครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะจากความเสียสละของผู้บริจาคอวัยวะที่ได้มอบหัวใจไตและก็ดวงตาให้กับชีวิตผู้ป่วย และมีการส่งต่อโอกาสในการมองเห็นแก่ผู้อื่นอีกด้วย ซึ่งถือเป็นความสำเร็จนะคะที่นำไปสู่การช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยให้ได้มากยิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ